ครับ อันนี้อยู่ในช่วงส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยครับชื่อ ที่ลาริกาแล้วรู้จักกับ เป็นเสน่ห์รถบ้านมานานครับ ที่รู้จักนะครับ สอบถามแล้วก็ได้ติดตามรู้ไหมฮะ แล้วเข้ามารู้สึกยังไงบ้างครับประทับใจไหมครับรถที่นี่
ดีค่ะรถสวยทุกคันเลย
รถสวยทุกคันแล้วการจัดไฟแนนซ์ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะเรา
ไปด้วยที่วันครับอันนี้คันนี้
สองวัน
สองวันรู้เรื่องเลยใช่ไหมครับสองวันรู้เรื่องเลยครับแล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับเสน่ห์รถบ้านบริการเป็นไงครับ
คนที่นี่พูดจาดีค่ะ
ทุกอย่างดีใช่ไหมครับ
บริการได้ดีมากเลย
ดีมากประทับใจแต่รถสวยประทับใจเลยใช่ไหมครับ
ได้
ประทับใจมากเลยแล้วก็โปรที่เราจัดให้นี่เราได้รับไหมครับที่ว่าโปรช่วยผ่อนคนละครึ่งอย่างสิ้นปีเราได้รับโปรโมชั่นนี้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าได้นะครับ คุณลูกค้าสำหรับคนที่สนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้และจะแนะนำยังไงครับกับเสน่ห์รถบ้านกับลูกค้าที่ สนใจอะไรเงี้ยลองแนะนำ
ตรงนี้เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างก็แนะนำให้ถ้าอยากได้รถที่ดีคุณภาพดีเป็นรถบ้านจริงๆก็คือควรจะมา
ครับ ควรจะมาที่นี่
ที่นี่เลยใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอันนี้คือช่วงส่งมอบรถนะครับความประทับใจของลูกค้ากับเสน่ห์รถบ้านครับขอบคุณครับผม